ราคาค่ะ ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะคะ จัดค่ะ แล้วก็ยังมีจุด2นิ้วใส่ซิมได้ไม่ล็อกซิมนะคะ ไม่ล็อก Apple ID ค่ะ ลูกค้าสามารถรีเซ็ตได้ตลอดเลยนะคะ ตัวนี้หน้าร้านขายอยู่ 9,900 ในไลฟ์ก็ขายเพียงแค่ 9,000 บาทนะคะ เป็นราคาพร้อมส่งให้เลยนะ ฟรีฟิล์มกระจกนิรภัยนะคะเนาะราคา 390 บาทให้ไปด้วยนะ งานมี 2 ตัวใครสนใจ หรือว่าใครสนใจอยากจะมาดูหน้าร้านนะคะ ก็ลูกค้าแวะมาหาได้ที่หน้าปากซอยบ้านกอก 16 นะคะ ร้านโชมิจินเซ็นเตอร์นะคะ ค่ะ แล้วก็มีปากกานะคะ เป็นปากกา iPad เป็นปากกา Apple Pencil Gen 1 เนาะสามารถใช้ร่วมกับ 2 ตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็ราคาตัวนี้ให้ไปที่ 1,900 บาท 1,900 บาทนะ ตัวนี้มันสามารถค่ะลูกค้าสามารถที่จะรองรับนะคะ Apple คีย์บอร์ด Apple ได้นะ รองรับคีย์บอร์ด Apple เนาะรองรับ Apple Pencil นะคะเนาะ ทักทายกันเข้ามาได้ค่ะ เขียนคอมเมนต์ขึ้นมาได้นะคะ ร้านอยู่ตรงไหนคะคุณจีนนะคะเนาะแถมอะไรบ้างขอของแถมพิเศษเพิ่มไหมถามได้นะคะร้านที่หน้าโมภาคลูกค้าพี่จีนเปิดทุกวันทำการค่ะ เปิดทุกวันเลยนะคะเนาะมาหาได้ตั้งแต่8โมงเช้าตอนกลางคืนนะคะ ก็ปิดประมาณ4ทุ่ม4ทุ่มกว่านะคะ แล้วแต่ว่าวันนั้นมีไลฟ์สดไหมเนาะปกติไลฟ์สดในเพจร้านนะวันนี้ลองเข้ามา TikTok ดูเพราะว่าไม่ได้เข้า TikTok นานแล้ว ไม่ได้เข้า TikTok นานแล้วเนาะแล้วก็ มีนะคะ iPhone 12 Pro Max อันนี้เดี๋ยวโชว์ให้ดูก่อนเนาะไม่ค่อยได้ไลฟ์ลูกค้าอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าเท่าไหร่นะคะ 12 Pro Max ตัวนี้เป็นความจุเริ่มต้นนะคะ ลูกค้า 128 GB 128 GB ค่ะ สีที่เห็นอยู่คือสี Rose Gold เป็นสีโกนะ สีทองค่ะ ตัวนี้สุขภาพแบตเตอรี่นะคะ ลูกค้า 100% อยู่นะ มีกล่องให้ไปด้วย สายชาร์จ มีสายชาร์จแท้นะคะ ในกล่องเลยนะคะ12 Pro Max ค่ะ ก็หน้าร้านพี่จีนขายอยู่ 35,000 ลูกค้า CF ไปเลยนะคะ ตัวนี้เหลือประกันจนถึง 23 สิงหา 2565 คือปีนี้เนาะนะคะ เหลือยาวมากแล้วก็เครื่องไม่มีตำหนิค่ะ ให้สภาพเครื่อง 95% ลูกค้า CF ได้ในราคา 29,000 บาท จากราคาหน้าร้านนะคะ 30,500 นะคะ 30,500 เนาะลูกค้า CF ได้ในไลฟ์นะ ก็ 29,000 บาท ไม่ติด iCloud ไม่ติด Apple ID นั่นเองนะ แล้วก็ใช้งานได้ดีทุกระบบอยู่นะคะ ใส่ซิมอะไรก็ได้นะคะ ไม่ล็อกซิมนะ ไม่ล็อกซิมค่ะ ใครที่อยู่ในขอนแก่นนะคะ ประมาณ 10 กิโลเมตรนะคะ รอบร้าน 10 กิโลเมตรเนี่ย15 ก็ได้เนาะ พี่จินจะส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะ ลูกค้าสามารถ CF ได้เลย หรือว่าจะมาดูที่หน้าร้านที่มอภาคก็ได้ค่ะ อยู่หน้าปากซอยบ้านกอก 16 นะคะ ตรงข้ามฝั่งตรงข้ามมอภาคเป๊ะเลย มีมือ2ไหมคะ ใช่ค่ะ นี่มือ2ค่ะลูกค้า ที่เห็นอยู่นี้คือ iPhone 12 Pro Max มือ2นะ 29,000 บาท มือ1จะขายอยู่ที่ 29,900 นะคะ 128 กิกะไบต์เหลือประกันถึง 23 สิงหาปีหน้าน้องโบใช่ไหมน้องโบกัสเหรออ่านว่าอย่างนี้ไหมนะอ่านผิดขออภัยนะชื่อหนูอยากได้รุ่นอะไรอยากได้ราคาประมาณไหนลูกค้าเขียนคอมเมนต์ขึ้นมาเลยนะพี่จินมีหลายรุ่นค่ะ อันนี้ 12 Pro Max มี 11 นะคะมี iPhone XR มี iPhone XS Max iPhone X นะคะแล้วก็ iPhone 7 Plus ค่ะมีเกือบทุกรุ่นเลยนะคะน้องโบอยากได้รุ่นอะไรอยู่แล้วก็ตั้งงบไปเท่าไหร่น้องโบเขียนคอมเมนต์ขึ้นมาได้เลยนะพอเขียนคอมเมนต์ขึ้นมาได้เลยค่ะตัวนี้นะคะนอกจากราคาพิเศษแล้วจะส่งให้ฟรีแล้วนะคะแถมฟิล์มกระจกให้ค่ะแล้วก็แถมเคสกันกระแทกให้ด้วยอีก1รายการนะแล้วก็เครื่องเนี่ยใส่ซิมอะไรก็ได้ไม่ล็อกซิมเนาะนะคะลูกค้าสบายใจได้เลยสแกนใบหน้าลื่นปลื้ดค่ะมาดูตัวจริงได้ที่หน้ามอภาคนะแล้วก็ไป CF ใน TikTok ต่อ <laughs> นะคะเพราะว่าราคาหน้ามอภาคมันจะอยู่ที่ประมาณ 30,500 ถึง 29,900 บาทนะคะเนาะเฉพาะในไลฟ์นะที่พี่จีนขายราคาพิเศษให้นะคะ มาหน้าร้านก็จะเจอน้องนะคะน้องแอดมินเนาะน้องคนไหนน้องคนนี้น้องคนนี้ น้องบอกว่าหนูไม่ลดนะคะเพราะว่าหนูจะไม่ได้ค่าคอมนะคะหนูจะไม่ได้ค่าคอมเพราะฉะนั้นหนูจะไม่ลดนะคะพี่จีนน้องโบสนใจรุ่นอะไรอยู่คะเขียนคอมเมนต์ขึ้นได้นะไม่ว่ากันค่ะเราไปช้าๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่จีนจะพยายามมาให้ได้ทุกวันเนาะลูกค้าจะได้คุ้นหน้าเนาะบางทีแบบเอ๊ะแม่ค้าหน้าใหม่มาหลอกลวงฉันหรือเปล่านะคะความจริงแล้วร้านโชมีจีนเซ็นเตอร์ลูกค้าเปิดมาแล้ว10 กว่าปีค่ะลูกค้าสบายใจได้แล้วก็สาขามอภาคพี่จีนเปิดมาแล้ว 2-3 ปีแล้วนะคะก็แวะมาดูได้เลย ลูกค้ามาไม่ถูกนะคะถ้ามาไม่ถูกเนาะลูกค้าเข้าไปที่ Google นะลูกค้าเขียนคำว่า Show Me Jean Center เป็นภาษาไทยนะคะมันจะสามารถปักหมุดร้านแล้วก็ให้ลูกค้าปักหมุดนำทางมาได้เลยค่ะหาง่ายมากมาไม่ถูกอีกลูกค้าเข้าไปดูโปรไฟล์พี่จีนมีเบอร์โทรติดต่อนะคะก็โทรมาหากันได้ค่ะนะคะมี iPhone 11 ค่ะลูกค้าเป็นสีเขียวมิ้นท์นะ ตัวนี้ iPhone 11 สีเขียวมิ้นท์ค่ะสวยมาก64 กิกะไบต์หน้าร้านก็ขายอยู่ 16,900 อ่ะเดี๋ยวอีกนิดนึงคือที่ร้านพี่จีนขายเป็นเครื่องศูนย์แท้ 100% นะไม่ใช่เครื่อง refurb ไม่ใช่เครื่องแบบเครื่องนอกอะไรนะคะก็เป็นแต่อย่างมือสองหลุดจำนำเป็นเครื่องศูนย์แท้เนาะ 100% เลยเป็นหน้าจอแท้แบตแท้ค่ะตัวไหนที่เปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตแล้วเดี๋ยวเราจะแจ้งอีกทีนึงนะคะเนาะเพื่อความสบายใจจะได้ไม่มาทะเลาะกันทีหลังนะคะเนาะเพราะว่ามันมีหน้าร้านจริงเนี่ยทะเลาะกันนี่ไม่ได้เลยนะคะลูกค้า iPhone 11 ตัวนี้นะคะอย่างหน้าร้านขายอยู่ 16,900 ลูกค้า CF ในไลฟ์สด 15,000 พร้อมส่ง 15,000 พร้อมส่งละแวกนะคะในละแวกขอนแก่นเนี่ย10 กิโลเมตรถึง15 กิโลเมตรพี่จินจัดส่งให้ฟรีนะคะเนาะจัดส่งให้ฟรีนะคะตัวนี้นะ 15,000 บาท CF เลย หน้าจอแท้แบตแท้ค่ะ สุขภาพแบตอยู่ที่ประมาณ 85% นะ สุขภาพแบตประมาณ 85% รอบเครื่องไร้รอยตกร่วงนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็สวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็ใครอยากจะช่วยแชร์นะคะ ก็ยินดีมากๆนะเจ้าเนาะ ของแถมลูกค้า original เลยนะคะ ก็จะมีฟิล์มกระจกค่ะ ชุดสายชาร์จค่ะ มีเคสให้นะคะ แล้วนอกจากนั้นก็คือสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้อยู่อยากให้ส่งให้เนาะจะส่งให้ฟรีนะคะ แถม power bank ให้ด้วย แถม power bank แบบไม่ขี้เหร่นะคะ ให้อีกหนึ่งก้อนนะคะเนาะ ถ้าใครอยากได้ เดี๋ยวยังไงจินจะลงรายละเอียดเป็นรูปภาพนะคะ เอาไว้ในโปรไฟล์ของพี่จีนเนาะ ใครที่ติดตามอยู่อยากได้มือสองคุณภาพดีนะคะ หน้าจอแท้แบตแท้ลูกค้าก็ติดตามได้เลยนะคะเนาะ หรือว่าใครที่ดูแล้วเอ๊ะอยากจะขอรายละเอียดเพิ่มเติมลูกค้าสามารถทักแชท inbox เข้ามา หลังจากจบไลฟ์ได้เลยนะ หลังจากจบไลฟ์สามารถทักแชทเข้ามาได้เลย พี่จีนขอวิดีโอช้าๆ ขอภาพทุกมุมเลยได้เลยนะคะเนาะยินดีค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วนะเจ้า เดี๋ยว <laughs> วันพรุ่งนี้ก็จะได้มาหาอีกเนาะ นอกจากมือถือแล้วนะคะ พี่จินมีทุกอย่างนะคะลูกค้าเนาะไม่ว่าจะเป็น power bank นะคะ เป็นอะไรเนี่ยคีย์บอร์ดเหรอ เป็นเมาส์นะคะ เมาส์มือถือนะคะ เขาเรียกว่าบลูทูธนะคะลำโพงบลูทูธมีหมดเนาะ แล้วก็มีสินค้านะคะ iPad ค่ะลูกค้า iPad Gen 9 Gen 9 นะมีนะคะเนาะในไลฟ์ราคาพิเศษค่ะ หน้าร้านราคาหน้าร้านปกติเลยนะคะเนาะ สินค้ามีหลากหลายนะคะเนาะ ก็ลูกค้าสามารถติดตามได้เลย เพราะว่ามันจะได้ราคาพิเศษ ปี้เป็นคนที่ไหนเจ้าพะเยาเจ้า เป็นคนภูกำยาวด้วยเจ้าเนาะ เป็นคนภูกำยาวนะคะเนาะ ตอนนี้ลูกค้ามีเซลล์ไอเนี่ยสเปรย์แอลกอฮอล์ราคาพิเศษก็เอามานะคะเนาะ หน้าร้านอยู่หาง่ายๆค่ะลูกค้า ใครที่อยู่ในขอนแก่นนะ ใครที่อยู่ในขอนแก่นนะคะ ลูกค้า นะคะ ร้านพี่จีนนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะลูกค้า เนาะ นะคะ อยู่หน้าปากซอยบ้านกอก 16 ค่ะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นฝั่งมอภาคนะคะ ลูกค้านะ นะคะมาหน้ามหาวิทยาลัยมอภาคเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าปากซอยบ้านกอก 16 นะคะ ลูกค้ามาหาได้เลย ปักหมุดแล้ววิ่งเข้ามาได้เลย ผมเป็นคนเจียงไฮ้ค่ะ สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับนะเจ้า คนเหนือทุกคนเลย แล้วก็ทุกๆคนเนาะที่เป็นลูกค้าของร้านโชวีจีนนะคะเนาะ ร้านหาง่าย ร้านหาง่ายแต๊ๆเจ้าเนาะ นี่นะ อยู่ข้างหลังพี่จีนตรงนี้นะ นะคะ นี่ตรงนี้ค่ะอยู่ตรงนี้นะ หน้าปากซอยบ้านกอก 16 ค่ะ นะคะ <laughs> ยินดีต้อนรับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะเนาะเผื่ออยากได้สินค้าคุณภาพนะคะ มือถือมือหนึ่งมือสองนะคะเนาะรับประกันคุณภาพค่ะลูกค้าเพราะว่าหน้าร้านมีจริงนะคะ <laughs> หน้าร้านมีหน้าร้านจริงๆเนาะก็ฝากติดตามด้วยนะเจ้าใครที่แวะเข้ามานะ TikTok นี้แคปหน้าจอไว้นะคะ มาติดฟิล์มราคาพิเศษได้เลยนะคะ นะคะมาหามาติดฟิล์มราคาพิเศษได้เลยมีฟิล์มหลายยี่ห้อค่ะโฟกัสก็มีนะคะเนาะแล้วก็แบบเต็มจอราคาถูกไม่ใช่โฟกัสก็มีนะคะ <laughs> ราคาพิเศษแน่นอนหน้าร้านโฟกัสขาย39ลูกค้าในไลฟ์นะแคปจอนะคะวิ่งมาติดที่หน้ามอภาคให้เลย250 บาท ให้กับคนพิเศษของเราเลยนะให้เท่ากับคนพิเศษ VIP เลยนะเจ้าเนาะแล้วก็อันนี้นะทั่วไปติดอยู่100ลูกค้ามาเลยค่ะ80 บาทให้เลย80 บาทให้เลยค่ะแล้วก็น้องไม่ต้องเอาค่าคอม <laughs> น้องไม่เอาค่าคอมเอาอยู่นะคะเนาะ นอกจากนี้แล้วนะลูกค้าค่ะพี่จินมี นะคะ ฝากด้วยนะคะเนาะใน TikTok นะเขาขายกัน190 290นะลูกค้า CF ได้ในราคาของแต้นะของไมช่อยนะเจ้าอันนี้ของยี่ห้อไมช่อยเนอะ มีฟิล์มด้านก็ครับมีค่ะแวะเข้ามาได้เลยรุ่นอย่างเจ้าเดี๋ยวจะได้เตรียมไว้ให้เนาะนะคะ ขาย49 บาทนะคะมีปลาเลอปลาเตอร์นะเจ้าเนาะสต็อกไว้เรียบร้อยแล้วลูกค้า CF ได้เลยแล้วก็ครีมแบบเข้มข้นของ My Choice นะตัวนี้นะ49 บาทเนอะนะคะใช้ได้ประมาณเดือนหนึ่งใช้ได้ประมาณเดือนหนึ่งลูกค้าเอาไปผสมกับพวกอะไรนะคะครีมผิวขาวอะที่มันเป็นไอ้นั่นนะคะไอไฮโดรเจลหรืออะไรสักอย่างหนึ่งค่ะผิวจะได้ใสเลยผิวใสเลยนะเจ้าเนาะ แล้วก็มีแมสนะ แมสของผู้ใหญ่ค่ะลูกค้าคลาสสีนะคะเป็นความหนาระดับนะคะ3ชั้นเลยตัวเนี้ย KF94 นะคะ12 บาทนะเจ้า12 บาทนะเจ้า CF ได้เลย100 ชิ้นก็ได้ค่ะ100 <laughs> ชิ้นก็ได้นะเจ้าเนาะ นอกจากนี้แล้วลูกค้าค่ะพี่จีนมีน้ำหอมที่ใครๆก็ต้องห้ามพลาดนะคะรอบนี้นะน้ำหอมยกขานะเจ้าเนาะสโลแกนใหม่น้ำหอมยกขายกขาขึ้นเลยฉีดปุ๊บยกขาเลย <laughs> ราคานะคะถูกมากค่ะ79 บาท79 บาทน้ำหอมยกขาเขาขายกันใน TikTok ก็ประมาณ190 290เนาะเอาไปได้เลยนะ มีกระทะด้วย กระทะย่างเนยนะคะลูกค้ากระทะย่างเนยเขาขายกัน190เนาะ ถ้าจะถูกนะคะก็ประมาณ149 บาทใน Shopee แต่ลูกค้าเสียค่าส่งนะก็รวมๆแล้ว200ค่ะตัวนี้นะคะลูกค้า CF ได้ในราคานะคะ139 บาทนะคะมีค่าจะส่งไม่ถึง239 บาทมีค่าจะส่ง39 บาทจะส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยเปิดพัดลมเย็นๆรอรับได้เลยนะกระทะ ย่างเนยเดี๋ยววันหลังจะมาแบบโปรโมทแบบทำอาหารให้ดูเนาะเอาย่างหมู3ชั้นแล้วกันกระทะหมูกระทะเดี๋ยววันหลังจะทำหมูกระทะหรือมาม่าให้กินนะคะเนาะ แวะมาได้เลยนะคะลูกค้าที่อยู่แถวขอนแก่นนะคะเนาะ นะคะ มีอีกหลายอย่างเลยลูกค้าอยากได้มือหนึ่งหรือสองนะคะ CF ได้นะคะ มือหนึ่งมือสองค่ะ iPhone นะคะเนาะก็ อันนี้พี่จีนมาแนะนำตัวก่อนเพราะว่าหายจาก TikTok ไปนานอยู่นะคะ มีตัวนี้ด้วยลูกค้าเป็นลำโพงบลูทูธนะ มีไฟสลับสีได้ด้วย สลับสีได้ตัวนะเจ้าสีเขียวสีแดงสีฟ้านะตัวนี้นะ ก็ซื้อลูกค้า CF เลย ราคา 90 บาท ราคา 90 บาทนะคะ ตัวนี้นะ มีไฟค่ะ มีไฟ รับประกันได้ว่าซื้อไปเนี่ยลูกค้าคือแบบนี้สลับสีได้นะ ใช้ได้ทุกตัวแน่นอนค่ะ เพราะว่าสินค้าเข้าปุ๊บให้น้องเช็คเลยนะคะ ไปตั้งแคมป์ชาวที่ของคนที่ชอบตั้งแคมป์นะ แบตหมดหรือเปล่านะ คนที่ชอบตั้งแคมป์นะคะ ลูกค้าซื้อไปห้อยเป็นโคมไฟก็ได้นะ หรือว่าเอาไปตั้งตรงหัวเตียงเนาะนะคะ เป็นโคมไฟได้เลยตัวนี้ดีมากค่ะ 90 บาท CF เลย มีไม่เยอะนะคะ มีไม่เยอะนะ มีบัตรนักนะเจ้า มีน้อยเดียวนะเจ้าเนาะ มันสลับสีได้ค่ะ เสียงดีมาก เสียงดีมากบอกเลยนะคะเนาะ ตัวนี้นะ ใคร CF ค่ะ 90 บาท 90 บาทนะเจ้า มีคนมาแบบเปิดเพลงตึกๆให้เราด้วยนะ เอ้ยจะเต้นไปด้วยแล้วนะคะเนี่ย <laughs> ลูกค้าอยากได้เป็นมือสองเอ้ยมือสองเนาะ มือสองลูกค้านอกจาก iPhone แล้วพี่จีนมี Android ด้วยนะ ตอนนี้ร้านพี่อยู่ที่ไหนครับ อยู่ขอนแก่นค่ะลูกค้า อยู่ขอนแก่นนะ อยู่ขอนแก่นนะเจ้า มาหาได้ที่หน้ามอภาคเลยค่ะ หน้ามอภาค หน้าปากซอยบ้านกอก16เจ้า นะคะ หาง่ายขนาดเลย ลูกค้าไปที่ Google นะ แล้วก็เขียนคำว่าร้านโชมีจีนนะคะ เซ็นเตอร์ บอต้องเขียนเซ็นเตอร์ก็ได้ แล้วก็กดค้นหาเลย มันจะเด้งขึ้นมาเลยค่ะลูกค้า มันจะเด้งขึ้นมาเลยเด้อบาร่าเด้อ ก็ปักหมุดนะคะ วิ่งตามเส้น <laughs> วิ่งตามแผนที่ วิ่งตามอย่างก็ซีรีจะบอกเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย <laughs> วิ่งตามนั้นมาเลยเจอแน่นอนค่ะ เปิดทุกวันนะคะ 8 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่มกว่าๆนะจ๊ะ ก็มาได้เลย ลูกค้า สินค้า Android พี่จีนมีหลายรุ่นนะ Oppo A15 ค่ะ Oppo A15 สวยมาก มีหลายเครื่องมาก ตอนนี้อยากจะระบายออกนะคะเนาะ <laughs> หน้าร้าน 3,900 กว่าบาทนะคะเนาะสำหรับใน TikTok นะ ขออนุญาตนะคะ 3,390 บาทพร้อมส่งค่ะ ลูกค้านอกจากตัวเครื่องแล้วพี่จินติดฟิล์มกระจกค่ะ แถมชุดสายชาร์จค่ะ 3,390 บาท ส่งให้ฟรีอีกต่างหากเนาะนะคะ ก็ CF ได้เลยไม่ต้องลังเลค่ะ ใส่ได้ทุกซิมค่ะ ไม่ล็อกซิมแต่อย่างใด แล้วก็ระบบสามารถใช้งานได้ดีทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสแกนนิ้วมือกล้องหน้ากล้องหลัง จับสัญญาณ Wi-Fi นะคะ ซิมเนี่ยใส่ซิมอะไรก็ได้เนาะ ก็ลูกค้าก็ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย สวยทุกตัว สวยทุกตัวค่ะ อยากได้อะไรอีก <laughs> อยากได้อะไรอีกพยายามสรรหามาให้ลูกค้าทุกอย่างนะคะเนาะ iPhone 7 Plus ลูกค้าพี่จินมีทุกสีเลยนะคะ หน้าร้านปกติแล้วขายอยู่ 7,900 บาทนะคะ 7,900 บาทเนาะวันนี้นะ ใส่ CF สีดำได้ 4 ตัว CF สีทองได้แค่ตัวเดียวเพราะเหลือตัวสุดท้ายแล้ว ลูกค้าสามารถ CF สีชมพูได้ประมาณ 5 ตัวถึง 6 ตัวค่ะ ตัวนี้นะ 7 plus นะคะ หน้าร้าน 7,990 ไม่ล็อกซิม ไม่ติด Apple ID นะคะ ตัวนี้ขอขายในราคาเพียง 6,800 บาทพร้อมส่ง 6,800 บาทพร้อมส่ง มีแถมฟิล์มกระจกคือตัวเนอร์ มีแถมสายชาร์จคือตัวเนอร์ มีแถมเคส หนูเอาเคสมาให้ดูลูกค้าดูหน่อย มีแถมเคสงามๆฮื้อแถมต่างหากนะเจ้า Oppo Reno 6Z 5G หน้าร้านขายอยู่ 6,900 ใช้ได้นานไหมใช้ได้นานเพราะว่าเป็นแบตแท้ นะคะ แบบแถมแบบเก๋ๆแบบนี้ให้เลยนะคะเนาะแถมให้เลยนะ iPhone SE 2 มี 8,000 กว่าบาทReno 6Z 5G พี่จีนเหลือประกันด้วยนะคะหนูเหลือประกันด้วยเดี๋ยวเอามาให้ดูหนูหยิบ Reno 6Z ตรงทันให้พี่หน่อย งานสวยมากลูกค้าเหลือประกันนะคะ ลูกค้าพี่เอาไปเหน็บไว้ไลฟ์สด <laughs> นะคะ ก็ขออนุญาตขายในไลฟ์สดเพียง 7,800 บาทพร้อมส่งให้เลย 6,000 เดี๋ยวนะ 7,800 บาท หน้าร้าน 8,900 ตัวนี้นะ หน้าร้าน 8,900 ให้ลูกค้าไป 7,800 บาทพร้อมส่ง เดี๋ยวติดฟิล์มให้ฟรี แถมชุดสายชาร์จให้อีกต่างหากค่ะ ตัวนี้ 5G ลูกค้าใส่ซิมอะไรก็ได้นะ ไม่ล็อกซิม ไม่ล็อกซิมสวยมาก ขอรายละเอียดเพิ่มเติมเป็นรูปภาพเป็นวิดีโอ slowly ได้เลยนะคะเนาะ วิดีโอ slowly คือช้าๆนะ มีใครถามอย่างไรแบตเตอรี่ใช้ได้นานไหมลูกค้าคะคุณอะไรนะคะ คุณสุมาศเหรอ อ่านว่าอย่างนี้ไหม632นะคะ คุณสมมาตรหรือเปล่า ตัวนี้นะเป็นแบตแท้จอแท้ค่ะ คุณสมมาตรแบตเตอรี่แท้ใช้ได้ยาวๆค่ะ ใช้ได้ยาวๆนะ แต่ว่าถ้าไปเทียบกับ Android แล้วไม่เหมือนกันนะ เนื่องจากว่าสินค้า iPhone เนี่ยแบตเตอรี่ความละเอียดของเขาเยอะแบตเตอรี่ iPhone ที่คนที่เคยใช้ จะรู้ดีว่ามันจะใช้ได้ประมาณวันต่อวันเด้อวันต่อวันนะคะ ลูกค้า CF ได้ในราคา 6,800 บาทพร้อมส่งต่างจากราคาหน้าร้าน 7,900 เฉพาะในไลฟ์สดเท่านั้นนะคะ 6,800 พร้อมส่ง แถมฟิล์มกระจกชุดชาร์จให้ ลูกค้าคะอย่าลังเล ใส่ได้ทุกซิม ไม่ล็อกซิม ไม่ล็อก iCloud reset ได้ตลอด reset ได้ตลอด เท่าที่ขยัน reset นะ ไม่ติด iCloud แน่นอน นอกจากตัวเองอ่ะลืม Apple ID ตัวเองเท่านั้นเองนะคะเนาะ 6,800 บาทน้องลูกเกด <laughs> Oppo R4 ไม่มีหนูมี Oppo Reno 6Z 5G นะ Oppo Reno 5 Pro มีค่ะ6 5 Pro หรือเปล่าเนาะอ่ะ6 6,800นะเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะ6,800พร้อมส่งนะ iPhone SE 2 ลูกค้า inbox ได้เลยนะ มีเครื่องค่ะนะคะ คุณบิวสนใจไหม Reno 6Z พี่จีนให้ดูเมื่อกี้สวยมาก ปกติแล้วพี่จีนเอาไว้ใช้ไลฟ์สดนะ เพราะว่ากล้องสวย กล้องสวย <laughs> นะคะ 6Z 5G เมื่อกี้กล้องสวย ใครอยากสอบถามอะไรลูกค้าเขียนคอมเมนต์มาได้เลย ไม่ต้องเกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ ถามเข้ามาได้เลยนะ
สามารถกดอีกนะคะ
นะคะ นอกจาก Oppo แล้ว Reno แล้ว 5 Pro ใช่ไหม มีเหลือตอนนี้มือ 2 ไม่มี มีแต่เป็นมือหนึ่งเป็นมือหนึ่งนะคะ แต่ว่า Activate แล้วประมาณ 3-4 วันนี่แหละ มันเป็นเครื่องรูดเนาะ ต้องเช็คเครื่องนะคะ 11 Pro Max นะคะ 22,900 22,900 256 กิกะไบต์ค่ะนะคะ 5 Pro นี่ขายอยู่ 13,000 เป็นมือหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวเช็คมือ 2 ให้นะ เดี๋ยวถ้ามีมือ 2 เดี๋ยวเอามาให้ เอาไว้เล่นเกมต้อง Reno 6Z 5G ตัวเมื่อกี้เลย แรมเท่าไหร่นะหนู
แรม8
แรม 8 ROM 128 ลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ดนะคะ ขายที่ 7,800 บาท ไม่ล็อกซิม ลูกค้าเหลือประกันยาวๆ vivo V 21มือหนึ่งใช่ไหม มือหนึ่งขอ inbox ได้ไหมคะ ไม่เตรียมราคา ไม่ได้เตรียมราคามา <laughs> ลูกค้าตัวนี้แรม 8 นะคะ 6Z 5G นะ โอ้ไม่เห็น มองไม่เห็นเนาะ ขอรายละเอียด inbox นะ 6Z 5G ตัวนี้สีนี้ค่ะ ไร้รอย ไร้รอยนะ สวยมาก งามประล้ำประเหลือ ไม่มีรอยเลยอ่ะ คือ 99.99 เกรงใจมือหนึ่งเนาะ เหลือไว้ 0.01% 7,800 7,800 พร้อมส่งให้ พร้อมของแถมเป็นสายชาร์จแล้วก็ฟิล์มกระจกให้นะคะ ตัวนี้เลยแรม 8 ค่ะ คุณวิชาอะไรอ่ะ คุณพิษ <laughs> คุณพิษนะ V 21ยังบอกมีนะเจ้ามือ 2 นะ เป็นมือหนึ่งเนาะ มือหนึ่ง inbox เลยค่ะลูกค้า เดี๋ยวพี่จินตอบทุกคำถาม ตอบทุกข้อกล่าวหาเลยนะคะ 11 Pro Max ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 21,900 ค่ะ ของพี่จินมี 256 กิกนะ 22,900 บาท อ่ะที่เห็นอยู่นี้คือ vivo นะคะ ลูกค้าค่ะ vivo Y12 แล้วก็ vivo Y15 เนาะตัวนี้นะ ยินดีค่ะ inbox มาเลยนะคะเนาะตัวนี้นะหน้าร้าน 3,900 เอาไปเลยค่ะ 3,400 นะคะ 3P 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 400 3,410 บาท 3,410 บาทนะคะตัวนี้นะแรม4 ROM 64 ค่ะ ลื่นปรื๊ดมากเลยแล้วก็กล้อง 3 ตัวแบบนี้ลูกค้าไร้รอยตกร่วงค่ะ ด้านหลังนะคะ ไร้รอยขนแมวนะ อยากสะท้อนให้ดูเดี๋ยวจะท้อนแสงให้ดูนะคะ ลืมเอาแบบไฟเข้ามาด้วย ไม่มีรอยไม่มีรอยขอรายละเอียดเพิ่มเติมทักเข้ามาเลยนะคะ 3,410 บาท กล้องสวยมาก แรม4 ROM 64 นะ vivo Y15 เปิดตัว 6,000 7,000 เนาะประมาณนั้นนะคะเนาะสวยสวยมากค่ะลูกค้า สวยมากเลยแล้วก็ตัวนี้ vivo Y12 นะ เดี๋ยวนะ มันจะมีตัวหนึ่งมีแบบข้างหลังมันรอมีรอยเนาะตัวนี้ไร้รอย ตัวนี้ไร้รอยนะ ตัวนี้จะมีรอยน้อยหนึ่งนะเจ้ามีรอยน้อยเดียวนะเจ้ามีรอยน้อยหนึ่งนะคะใส่ได้2ซิมนะตัวนี้หน้าร้านขายกันอยู่ที่มี3สีมี2สีนะคะสีเขียวทับทิมนะคะสีน้ำเงินนะคะเนาะสีน้ำเงินแบบนี้นะสวยมาก 3,410 บาท 3,410 บาท331บอมีค่าใช้ใช่ไหม13อะไรลูกค้าเขียนรหัสอย่างมาเนาะ แอดแฮชแท็กหรอแอด13อันอย่างเนาะคือลูกค้าเขียนอย่างเจ้าเขียนมาใหม่ <laughs> ขออนุญาตให้เขียนมาใหม่เด้อบ่มีค่ะใช่ไหม <laughs> บ่มีอ๋อใช่ค่ะบ่มีค่ะ <laughs> ลูกค้าหยอกเล่นใช่ไหมเดี๋ยวนะพี่จีนอาจจะเบอร์หน่อยนะช่วงนี้นะมันเย็นแล้วนะคะเนาะควรจะพักผ่อนได้แล้วใช่ไหมอ่ะวันนี้ก็ขอจบไลฟ์แค่นี้นะคะลูกค้าค่ะลูกค้าหายไปแล้วพี่จีนก็จะจบตามลูกค้าเดี๋ยววันนี้ นะคะก็แวะมาหากันได้ทุกวันทำการที่สาขาหน้ามอภาคนะคะอยู่หน้าปากซอยบ้านเกาะ16ค่ะเป็นอยู่ในจังหวัดขอนแก่นนะเจ้าอยู่ในจังหวัดขอนแก่นนะมันจะอยู่ที่เจียงใหม่นะไปตามหากันที่เจียงใหม่บอกปะเนอะอยู่ขอนแก่นค่ะรอสเอ็นเจนรีสนะคะลูกค้ามาหาได้เลยก็ในละแวกขอนแก่นพี่จินจะส่งให้ฟรีนะ10 กิโลเมตรแรกถึง15 กิโลเมตรนะคะเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวขับแก๊ปไปให้ <laughs> นะคะก็มาได้เลยเปิดตั้งแต่8 โมงเช้าจนถึงปิด4 ทุ่มกว่านะคะแวะมาได้ทุกวันเลยนะคะเนาะไม่มีวันหยุดราชการนะคะแวะมาได้เลยตลอดเลยค่ะสินค้าทุกตัวรับประกันค่ะว่าเป็นสินค้าคุณภาพแน่นอนนะคะขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาติดตามชมนะคะแล้วก็ฝากติดตามTikTok ของพี่จีนด้วยเนาะเดี๋ยวจะมาให้ได้บ่อยๆมาบ่อยก็ไม่ได้มามันก็ไม่ได้นะเจ้าเนาะเดี๋ยวลูกค้ารำคาญนะยายนี่มาแหมแล้ว <laughs> เจ้าเนาะเดี๋ยวจะมีโปรอย่างอื่นถ้าจังหวัดล่ะครับต่างจังหวัดใช่ไหมต่างจังหวัดจะส่งค่ะบางตัวพี่จีนจะส่งให้ฟรีบางตัวมีค่าจัดส่งนะคะเนาะอย่างเป็นมือถือเนี่ยค่าจัดส่งพี่จีนส่งแบบเคอรี่ค่ะมีประกันการจัดส่งให้นะคะลูกค้ามีประกัน การส่งให้เนาะก็100 บาทค่ะส่งเคอรี่นะคะต่างจังหวัดส่งเคอรี่ประมาณไม่เกิน3 วัน ในภาคเดียวกันนะคะส่งไม่เกิน1 วันค่ะนะคะสนใจตัวไหน inbox เข้ามาถามได้เลยนะคะเดี๋ยวส่งรายละเอียดให้เป็นรูปภาพเป็นวิดีโอส่งไปให้นะเจ้าเนาะ ไม่ต้องกลัวว่าเว้ยแม่ค้ามาหลอกหรือเปล่านะคะทำขายมือถือมา10 กว่าปีค่ะมากล้ารอไผ่แล้วนะเจ้าเนาะ มากล้ารอไผ่นะเจ้าเนาะ <laughs> เดี๋ยวกิจการจะถูกปิดนะเจ้าเนาะวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูค่ะแล้วก็ฝากติดตามตัวนะเจ้าเปิ้นจบไลฟ์กันตั้งไหนก็เจ้าเดี๋ยวเนอะหาปุ่มปะปะเนอะปะแล้วเนอะขอเก็บเงินก่อนได้ค่ะมีสินค้าราคาถูกยังไงก็เข้าไปดูในโปรไฟล์พี่จีนได้นะอัปเดตสินค้าตลอดนะคะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้า ใช่ไหมจบตอนนี้โอเค